ครับผม กะปูนาของน้องของน้าเราครับผม โอ้ กะปูนามันมัดขาให้เรียบร้อยเลย อ๋อ ถูก มัดได้จักบาทครับร้านนี้
มัดละ 10 บาท มัดละ 20 บาทจ้า
มัดละ 20 บาทพี่น้อง สามมัดเพิ่นน่าจะ 50 บาทครับผม ของอยู่ของกินพี่น้อง กะปูนา ผู้ใดเคยเอาไปกิน ผู้ใดเคยกินนะครับ กะปูนา มัดละ 20 บาทครับผม นี่ กะปูนาเพิ่นครับผม กะปูนา หมากหอยจั่งซี้นะครับ หมากหอย ปลาซิว ว่าสิเป็นหมากอันนั้น หมากผีพวนครับ หมากผีพวนเพิ่นครับ ครับผม ว่าสิผีพวนแมงจีโปมครับผม โอ้ย ของอยู่ของกินหลายเว้ย ปลาหอย ปลาค่อสดๆ เลย ปลาค่อมันครับผม ปลาค่อ
งามเด้อ
ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อเพิ่นนำเข้ามา ปลาค่อกิโล
100
ปลาสดแฮงอีหลีเพิ่น
เช้านี้ปลาย่าง
ปลาค่อยังสดๆ เลยพี่น้อง ดิ้นแบบเร็วๆ เลย ว่าสิเป็นปลากดครับผม โซนทางนี้ปลากดแมลงรวมจั่งซี้นะครับ ปลายอนกบครับผม โซนทางนี้
ปลายอนแซ่บ
<laughs> ปลายอนแซ่บแล้ววะ บ่ว่าจะเป็นหมากพริก หมากพริกครับผม กะปูครับพี่น้อง กะปูแดงครับผม โซนนี้ กะปูแดงมันครับผม หมากพริก ก็จะเป็นมะม่วงครับผม โซนทางนี้ กบนา หน่อไม้ หน่อก้อย เป็นตุ่มมื้อนี้แม่ค้ามาบ่หลาย เพราะว่าฝนคือฝนสิตกเด้ ครึมๆ มื้อเช้าขนาดผมออกจากบ้านมา มันก็ยังแบบฝนยังฝนเด่นๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ ตัวห้างต่อ
นี่โลละ 500 เลย มีแต่โล 2 ขีด
สดๆ เลยพี่น้อง
อันนี้กล่องละ 50
ว่าจะเป็นลูกต่อครับพี่น้อง ลูกต่อพี่น้อง ลูกต่อแบบลูกต่อหัวเสือพี่น้องครับผม สาวน้อยมาครับ
นี่จะเอา 40 ก็ได้
โอ้ พี่น้องเอ้ย กะปูนา ของอยู่ของกินว่าสิเป็นหน่อไม้ หมากพริก กระเทียมครับผม โซนทางนี้หมากถั่วดิน หลายแฮง มีครับพี่น้อง มาเลาะไล่พี่น้อง ตลาดนัดบ้านหนาด มีทุกวันอังคารครับผม ไม้อ้อยไฟ โซนทางนี้ ส่วนนี้จะเป็นแบบปลาไหล ผู้ใดอยากเอาไปหมักเอาไปผัดเผ็ดมันสินะครับ โอ้ ปลาแม่น้ำโขงครับผม โอ้ มีทั้งปลาไหลด้วย ปลาไหลสดๆ เลย
โลละ 80
โอ้ย ปลาพี่น้อง สะออนปลา ปลาแม่น้ำโขงเพิ่น หลายแฮงอีหลีปลาแม่น้ำโขงครับ ของอยู่ของกินแบบตามฤดูกาลเฮานี่แหละครับพี่น้อง หลายแฮง เป็นตาสะออนเด้ ของอยู่ของกินเพิ่น มาโซนทางนี้ โอ้ย อะโวคาโด ยาย ได้หยังเนี่ยยาย ป๊าโธ่ ได้กบได้เขียดแล้วยายเนาะ โอ้ โซนทางนี้ว่าสิเป็นหมากส้มครับ หมากส้ม อะโวคาโด หมากน้อยหน่า หรือว่าหมากเขียบครับ หมากหอย หมากหอยก็มีหลายเด้ หมากหอย หอยโป่นะครับ อ๋อ โธ่ หมากหอยหลายบ่ หอยกะปูนาครับผม โซนทางนี้ โอ้ หลายๆ พี่น้อง ของอยู่ของกินครับ มารอไล่เด้อพี่น้องเด้อ หมากหอยฮังต่อครับผม โซนทางนี้ สะออนกบนาครับ หมากกบนา หมากหอยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารการกินครับ กบนาก็หลายเด้ กบนา หมากเข่ง หมากกระบุก เสียงฮังต่อครับ
มาแม่ เอา 140 ไปโลนึงหาแม่ แม่ แม่
สะออนครับ ปูแดงนี่ครับผมนี่ ปูแดงของผม ปูแดงฮังต่อครับ บ่ว่าจะเป็นแมงแคง แมงแคงข้าวสาร นางจักจั่นครับผม ส่วนน้องงัว หนังเค็มหลายแฮง โอ้ย พี่น้อง ของอยู่ของกินมันครับ หมากผีพวนยังมีอยู่พี่น้อง หมากผีพวนหลายเลย หมากผีพวนยังงามแฮง หน่วยยังงาม บ่ว่าจะเป็นกะปูนา กบนา กบเขียด ฮังต่อสะออนพี่น้อง ฮังต่อเพิ่น สะออนฮังต่อ เป็นขีดเพิ่นก็ขาย ต้นปลา ต้นแม่มันยังสดๆ เลย ฮังต่อนะครับผม ว่าจะเป็นดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวหวานครับผม ส่ำนี้ ฮังต่อเป็นขีด ขีดละจักบาทครับพ่อเนี่ย เพิ่นขาย
ขีดละ 50 บาท
โอ้ ขีดละ 50 บาท ว่าซั่นพี่น้อง เป็นขีด
โลละ 500
ไปพ่อแม่พี่น้องตลาดบ้านนาด ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับผม วันนี้มีอยู่ 2 วัน มีอยู่วันเดียวพี่น้อง ตลาดบ้านนาด มีแต่วันอังคาร ของอยู่ของกินครับ บ่ว่าจะเป็นหมากหอยกะปูเป็นจั่งใดครับผม หมากหอยกะปูเป็นถุงเลย กบก็มีของอีแม่แล้วครับพี่น้อง กบเป็นถุงเลย ถุงละจักบาทครับแม่ ถุง 40 บาทบ่เนี่ย พี่น้องได้บักได้หลายนี่ ไผบ่มักเอาไปป่นไปแจ่วครับผมนี่ นี่บ่ว่าสิเป็นกะปูนาก็มีเด้ นี่กะปูนาครับ ใครเคยเห็นครับผม กะปูนาเพิ่น กะปูนา ทุกคนเพิ่นก็เอาไปย่างนะ เอาไปเฮ็ดกินอาหารตามฤดูกาลครับผม บ่ว่าจะเป็นหมากหอย ปลาแห้งจั่งซี้นะครับ ปลาแห้งถุงละ 20 บาทครับผม ของพี่น้องเพิ่นเอามาขาย อาหารการกินก็เลยตามฤดูกาลจั่งซี้เลยครับผม ของอยู่ของกินครับ บ่ว่าจะเป็นหมากผีพวนครับ หมากผีพวนสุกครับ ช่วงนี้ครับ ถุง โอ้ บักถั่วดินครับ หมากผีพวนก็มีครับผม
ยามนี้พอดีแซ่บ
หมักผีพวนมันครับผมโอ้ยบักผีพวนมันสุกเลยครับช่วงนี้
พูดเด้อ
หมักผีพวนสุกครับพี่น้อง เป็นพวงเพิ่นขายพวงเจ้าบาทได้ครับหน้านี่ พี่น้องหมักผีพวนพวงละ20 บาท ผู้ใดเคยกินครับผมหมักผีพวนเพิ่นครับนี่ ผีพวนสุกครับเนี่ย โอ้ยของอยู่ของกินหลายแห้งพี่น้องผีพวนนะผีพวนสุกเป็นถุงใน20 บาทบ่ว่าสิเป็นตัวดิบก็มี
เฮาจะ
บ่ว่าสิเป็น อัน
ขนาด
ปลาครับพี่น้องเป็นถุงเลย ของอยู่ของกินนะครับ
เป็นอย่างกะยาอยู่หลังโดดขี้คอ
แมงจิโปมบักตาลครับผมส่วนทั้งนี้ กบนาอาหารการกินแบบตามฤดูกาลเท่านี้นะครับ กระปูครับพี่กระปูที่เพิ่นลวกให้แล้วถุงละ20 บาท กระปูถุงใหญ่เลย ว่าจะเป็นกระปูนาครับผมส่วนนี้สะออนกระปูนาคนป้าโถ เป็นคูเรื่องงามแห้งอีดีครับผมกระปูนาเพิ่นกระปูนาของนาแล้วบ่พี่ ขายเอาเฮงก่อนบ่แม่ <laughs> บรรยากาศของแม่นครับของอยู่ของกินมันบักตาลนะบักตาลถุงละ50 บาทพี่น้องบักตาลเพิ่น หลายแห้งบ่ว่าจะเป็นกระปูนากบก็มี พุ่นกบพุ่น บ่พูดถุงบักใหญ่ๆนึงพี่น้องกบเพิ่นได้เคยเห็นไหมครับผมกบเนี่ยของอยู่ของกินแบบตามฤดูกาลของนาเราครับผมพุ่นกบแบบสดๆเลยกบธรรมศาสตร์เด้ กบแบบธรรมศาสตร์นำ บ่ปลาที่เพิ่น เอาขี้ออกให้แล้วก็มีบ่สิเป็นเขียดมักหอยครับผมพี่น้อง มักหอยเลยหอยโคงเด้อหอยปัวนะครับ กระปูแดงก็มีครับพี่น้องอาหารการกินไปตามฤดูกาลไข่ฝากส่วนทางนี้ไข่บดแดงแต่ไปเป็นไข่ฝากนะ ไข่ฝากมันครับผมว่าจะเป็นแหนงหน่อไม้อ่อนๆไม้อ้อยไฟพี่น้องส่วนทางนี้ ไม้อ้อยไฟเพิ่นครับ ของอยู่ของกินครับพี่น้องตามฤดูกาลมื้อนี้สี่แยกพามาเบิ่งอาหารการกินสองฝั่งโขงครับผม หอยแม่จะคือบ่กางเต็นท์แม่มื้อนี้
บวมหักก็ขึ้นมา
หาขึ้นมาบ่
น้ำพองมากันนั่น
โอ้แต่แม่เราขายกระติบเขาครับผม พี่น้องบรรยากาศครับพี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินตามแบบตามฤดูกาลบ่สิปักกะแยงปักกะแยงหน้าพี่น้องมารอไหลครับพี่น้องตลาดบ้านนาดเฮานี่แหละตลาดบ้านนาดมีทุกวันอังคารพี่น้องตลาดบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมีทุกวันอังคารบ่ว่าสิเป็นของอยู่ของกินตามฤดูกาลนะครับผมว่าอูเขาอูน้ำพี่น้องทั้งเมืองดาวเพิ่นเอามาขายจังซี่นะครับผมมารอไหลเด้อพี่น้องเด้อของกินนี่หลายแฮง มาส่วนนะ
สวยได้จ้า
ติ๊บเขาพี่น้องติ๊บเขาโซนทางนี้ครับแต่ติ๊บเขาทางแม่แล้วอยู่ตลาดนัดไทยลาวถาดพนมแม่แล้วก็ไปครับผมตลาดที่ ศูนย์โอท็อปเป็นจังซี่นะครับ แบบหน่วยเนื้อหมูป่าพี่น้อง ปลามีหัวหมู เนื้อหมูป่า เนื้อหมูป่าสดๆ พี่น้อง เนื้อหมูป่า ปลาหมึกครับ ปลาหมึก ปลาหมึก ปลาแม่น้ำโขงครับผม บ่ว่าสิเป็นหมากบัวครับพี่น้อง เขียดแห้ง หมากกล้วยครับผม โอ้ย กะปูนาหลายช่วงนี้ กะปูนานะ แบบอาหารการกินตามฤดูกาลเพิ่น มื้อนี้ เมื่อคืนนี่ฝนมันตกนะพี่น้อง ตลาดอาจสิแซะได้จักหน่อย ว่าสิเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ตามธรรมชาติ หน่อไม้ที่เพิ่นหั่นให้แล้วก็มี หน่อไม้ที่เพิ่นหั่นให้เรียบร้อย ส่วนใดกะปูหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ เบิ่งบรรยากาศสดๆ ครับพี่น้อง กะปูหนองงัวครับผม ส่วนนี้
ตัวใหญ่
โอ้ย ไข่สามนี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
โอ้ย เอา
อ๋อ ตัวพี่น้อง ปลาคัง ปลากดคัง โอ้ ใหญ่แฮงอีหลีครับผม แบบ โอ้โห ปลากดคังเพิ่นเป็นตาสะออนของอยู่ของกินเพิ่น บ่ว่าจะเป็นปลากดคัง ปลาเพาะ ปลาย่อนจังซี้นะครับ ของอยู่ของกินนี่หลายแฮง ปลากดคังเพิ่นพี่น้อง เต็มพุ่น ปลากดคังยังมางามมางามอยู่ครับผมเนี่ย ตัวพี่น้อง ของอยู่ของกินอาหารการกินครับ ตามฤดูกาล ปลาแม่น้ำโขงครับ หลายแฮงช่วงนี้ฮะ ส่วนนั้นจะเป็นของอาหารทะเลครับ บ่ว่าสิเป็นกบครับ กบที่เพิ่นลอก
นี่ค่ะ กบอยู่นี่ค่ะ
กบที่เพิ่นลอกหนังให้เดียว กบเพิ่นเลี้ยงนะพี่น้องเด้อ ของอยู่ของกินมันครับผม มาส่วนนั้นจะเป็นลูกชิ้นครับผมพี่น้อง ของอยู่ของกินแบบหลายแฮง ไก่อบสมุนไพร โซนทางนี้อาหารสุกครับผม ไก่อบสมุนไพรแบบแซ่บๆ นัวๆ ไปเลยครับผมพี่น้อง ไผอยากกินมาแล้วเลาะตลาดบ้านนาดไร่ครับพี่น้อง ครับ ไก่อบสมุนไพรเลยเป็นชิ้นเลย ชิ้นละ 50 บาทครับผม หม้อบักใหญ่ๆ เลย
ครับผม นึ่งใหม่ๆ สดๆ เลยครับ
โอ้ พวกยังสดๆ ครับพี่น้อง
ตะไคร้ครับ
ลูกชิ้นมานี่เลื่อนเมื่อยเลย ครับ เลื่อนเมื่อยเลย มาหากินลูกชิ้นเพิ่น ไม้ละ 10 บาทก็มีพี่น้อง ไม้ละ 10 บาทเบิดบ่น่ะ ไม้ละ 10 บาทครับ ลูกชิ้นแซ่บครับผม นึ่งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ ของอยู่กินน้ำจิ้มแบบรสเด็ดไปเลย สนับสนุนมันครับ